One Day Vlog มาดูกันคนวัยเก๋าที่ The Sense Living เขาเป็นยังไง เริ่มต้นเช้าวันใหม่อย่างสดใส กายบริหารเบาๆ ที่ผ่านการออกแบบท่าทางโดยนักกายภาพบำบัด ตรวจสุขภาพประจำวัน เช็คเบื้องต้นของผู้สูงวัย โดยทีมพยาบาลผู้เชี่ยวชาญ ได้เวลาทานอาหาร อาหารแต่ละจานถูกออกแบบโดยนักโภชนาการ เพื่อตอบโจทย์สุขภาพที่แตกต่างของแต่ละคน ช่วงพักผ่อนได้ตามอัธยาศัยที่ The Sense Living มี Facility ที่หลากหลาย มีพื้นที่ให้คนไข้ได้พักผ่อน เดินเล่น และออกกำลังกายตามชื่นชอบ ทำกิจกรรมเวิร์กช็อปประจำวัน ผ่านการคิด concept design จากสัมผัสทั้ง 5 เพื่อช่วยฟื้นฟูร่างกายและสมอง หากใครสนใจ ตอนนี้ทาง The Sense Living มีโปรโมชั่นพิเศษ 35,000 บาทต่อเดือน มีทีมพยาบาลวิชาชีพ และเจ้าหน้าที่ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง และฟรี รถ ambulance 1 ครั้ง สนใจติดต่อได้ตามนี้